ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะเตรียมจัดงานยิ่งใหญ่ค่ะ
ค่ะ
งานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรวันที่ 9 ถึง 23 มีนาคมนี้ จัดเต็มเรื่องของแสงสีเสียงนะคะละครอิงประวัติศาสตร์ เชิญชวนแต่งกายชุดไทยเข้าร่วมงานกันค่ะ ที่ห้องประชุมมุกดาชั้น 5 มุกอันดาค่ะ ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านเป็นประธานการแถลงข่าวกิจกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดพบสื่อมวลชน ก็มีนายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะสำหรับงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรประจำปี 2567 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 23 มีนาคมนี้ โดยจังหวัดภูเก็ตร่วมกับมูลนิธิท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและเทศบาลตำบลศรีสุนทรค่ะกำหนดจัดอุปสมบทหมู่อุทิศส่วนกุศลแด่ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรณวัดเทพวนารามวัดมานิกอำเภอถลางหมดเขตรับสมัคร 29 กุมภาพันธ์นี้นะคะกำหนดโกนผมนาคในวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมนี้ค่ะ
ค่ะและเชิญชวนไปร่วมการกวนกาละแมนะคะกิจกรรมห่อขนมวันที่ 10 ถึง 11 มีนาคมที่สวนพระพุทธศาสนาวัดม่วงโกมารพัฒน์ค่ะและจะมีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีบวงสรวงปู่ย่าตายายบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางในวันที่ 12 มีนาคมและในวันที่ 13 มีนาคมจะมีการจัดพิธีวางพวงมาลาและสดุดีวีรกรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรณอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรพิธีอัญเชิญธงชาติธงถลางชนะศึกและธงมิตรภาพแห่งสันติสุขในวันที่ 9 มีนาคมและวันที่ 13 มีนาคมส่วนการจัดแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์ถลางวีรกรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและลานศิลปกรรมพร้อมสาธิตและจำหน่ายสินค้าโอท็อประหว่างวันที่ 13 ถึง 15 มีนาคม 2567 บริเวณพื้นที่อนุสรณ์สถานเมืองถลางค่ะ
ซึ่งปีนี้จัดขึ้นยิ่งใหญ่นะคะเพื่อเทิดทูนท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและวีรชนผู้กล้าเมืองถลางส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมาเป็นจุดขายในการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ก็เชิญชวนนะคะวันที่ 9 ถึง 23 มีนาคมนี้นะคะไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตกัน
ค่ะ